สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้าพี่น้องจ๋ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องโอ้ยเซอร์ไพรส์หลายบอสบิ๊กพี่น้องจ๋าแล้วก็สิไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม อี พี ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเข้าไปเป็นกำลังใจซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้องอันหลายหลายโพสต์ยายนิวเอามารวมกันเนาะพี่น้องยายนิวอ่านให้ฟังเนาะพี่น้องจ๋าจะหลับจะนอนได้อย่างไรในเมื่อผลงานจะต้องโดนใจแฟนคลับแฟนเพลงพวกเราโตเกียวมิวสิกซ้อมใหญ่สามวันแสดงจริงวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมครับ บอสบิ๊กลงทุนหลายล้านเวทีใหญ่มากขนลุกแม่นพี่น้องเวทีย้ายใหญ่ขนลุกมาดูเวทีจริงโตเกียวบันเทิงศิลป์ครับ บอสบิ๊กทำอะไรลงไปเนี่ยมันนั่นมันร้อยกว่าคนเลยนะคือจัดใหญ่จัดเต็มพี่น้องจ๋านั่นมันร้อยกว่าคนเลยนะแล้วก็โพสต์หลายๆคลิปพี่น้องยายนิวก็เอามารวมกันให้เบิ่งเนาะพี่น้องจ๋าบอสบิ๊กลงทุนหลายล้านเลยเวทีใหญ่มากขนลุกมากแม่นพี่น้องแล้วแล้วกัน ลำเรื่องนางเกิบแก้วว่าสั่นพี่น้องถ้ายายนิวอ่านผิดยายนิวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า ป้าเป็นตะเบิงพี่น้องอย่าลืมเด้อบอสโจเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องปังปังปังป้าดสะอ่อนเนาะพี่น้องจังไดก็ขอให้เฮงๆปังๆให้ คนซื้อบัตรหลายๆเด้อรอบนี้น่าจะได้สองล้านกว่าแน่นอนค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ๋าท่านนี้ก็ว่าเติบโตเร็วมากเลยค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีเซอร์ไพรส์ตลอดเด้อพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ นี่แหละของแท้รอชมความปังนะคะพักผ่อนกันด้วยนะแม่นพี่น้องเพิ่นซ้อมเด็กกัน เขาไปเบิ่งกันเป็นตะม้วนเป็นตะมวนพี่น้องจ๋าบอสบิ๊กแล้วกันน้องๆล้ำใส่ชุดเพชรมีตะคนรอๆพี่น้อง รักและห่วงใยเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน รักบอสบิ๊กบริหารคนเดียวปังปังทุก อี พี นะคะแม่นพี่น้องจ๋าก็ขอเฮงๆปังๆเด้อบอสบิ๊กพักผ่อนแน่เด้อพ่อไก่วันนี้วิ่งหลายงานมากจ้า แม่ซื้อไว้หลายวันแล้วจ้าซื้อไลฟ์ต่อไลฟ์เลยจ้าแม่นพี่น้องโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นกะสะออนเนาะพี่น้องจ้าแดนเยอะมากจ้า จากไหนบ้างคะบอสอลังการมากโตเกียวบันเทิงศิลป์แม่นพี่น้องบอสใจดีมากค่ะขอให้ทีมโตเกียวปังๆเฮงๆรวยๆระดับ หมื่นล้านเลยนะแม่นพี่น้องบอสบิ๊กกับบอสโนตใจใหญ่จริงๆสมกับเป็นผู้บริหารคนรุ่นใหม่จริงๆครับ แม่นพี่น้องเราก็ไลฟ์สดวัน ให้อยากให้มาเบิ่งให้เบิ่งทางออนไลน์นะพี่น้องอันหน้าฮ้านก็อยากให้ไปตั้งแต่ เอฟ ซี ที่เพิ่นสิเอาพวงมาลัยมาให้คล้ายๆว่า มันก็สิแล่นนั่นเปลี่ยนชุดอันนั้นอันนี้มาเรื่องถึงทั้งเนาะพี่น้องจ้าเราก็อยากให้ เฮาเบิ่งทางออนไลน์กันเด้อพี่น้องจังไดก็เข้าไปสนับสนุนนั่น โตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องจ้า อี พี ยี่สิบห้าจัดใหญ่จัดเต็มพี่น้องจ้าเป็นหมอลำเรื่องต่อก่อน บอสก็ขอให้เฮงปังๆเด้อให้ จังใดก็ฝากในเด้อพี่น้องจ๋าเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังก็ขอให้เฮงปังๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องจ้าโอเคค่ะ thank you bye bye.